สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย นี้บ่าวสมจิตสิพาท่านผู้ชมไปชมร้าน Mister D I Y ที่เพิ่นเปิดสาขาใหม่ บ่าวสมจิตก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง ยินแต่นี่เขาเจ้าว่าสู่ฟังว่ามีเครื่องบริการขายหลาย แล้วมื้อนี้สมจิตสิลองไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้บริการบางเทื่อมันราคาถูกแล้วก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ไปพี่น้องไปชมพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านจุดหมายปลายทางที่เราจะเข้าไปซื้อไปใช้บริการ ร้านนี้ก็เพิ่งจะเปิดใหม่พี่น้อง สร้างแป๊บเดียว แล้วก็เปิดใช้บริการแล้ว ก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬารพอสมควรพี่น้อง มื้อนี้สมจิตสิพาท่านผู้ชมไปชมไปพร้อมกันพี่น้อง
โซนเป็นเครื่องประดับ ต้นไม้ยางพี่น้อง
โซนนี้ก็แม่นอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ก็ถือว่าครบทุกอย่างพี่น้อง ที่สมจิตเห็นมานี่ก็นับตั้งแต่ตะปูเกลียวขึ้นไป เข้ามานี้ถือว่าได้เห็นหลายๆอย่างพี่น้อง อุปกรณ์เพียบ แต่ว่าจักสิรู้วิธีใช้หรือบ่เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างสมจิตก็คุ้นๆอยู่พี่น้อง เคยได้ใช้ แต่บางสิ่งบางอย่างก็บ่เคยได้ใช้เนาะ ก็
บ่แพง
การอยากใช้หยังก็ได้เรียนรู้เนาะพี่น้อง
อืม ถุงหนึ่งยี่สิบเจ็ด
เพราะว่าการเรียนรู้บ่มีวันสิ้นสุด
ยี่สิบเจ็ดบาท เนี่ยล็อก ล็อกประตู กุญแจ โซนไผโซนมัน ร้อยสิบแปดบาท ถูกนะ สมจิตซื้อมาใส่บ้านนั้น อันละสองร้อยกว่าไปรุ่นนี้ อยู่แถวบ้าน นี่ประเภทโซนกุญแจร้านเพิ่นเปิดใหม่พี่น้อง ประมาณได้สอง สองอาทิตย์ สมจิตก็เข้ามาเป็นครั้งแรก โซนนี้ก็เป็นกระถาง กระถางดอกไม้ กระถางใส่ต้นไม้ ลูกค้าก็ยังบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าเครื่องขายหลายหลายพี่น้อง นี่เป็นโซนกาว มีทุกยี่ห้อพี่น้อง กาว กาไฟ ราคาก็บ่แพงพี่น้อง อิหยังวะ หิน โอ้ เป็นหิน หินงาม อยู่แถวห้วยแถวร่อง คุ้นคุ้นอยู่พี่น้องหินประเภทนี้ หนัก นี่โซนนี่ นี่ก็ด้ามช่วยเข้า <laughs> โอ้ เลือกได้ตายชอบทุกยี่ห้อเลยพี่น้อง ด้ามช่วยเข้า สามสิบบาท สามสิบบาท หกสิบบาท อืม งามว่ะ เครื่องถัก เป็นหญ้าเป็นฟางบ่นี่ ของเล่นเด็กน้อย มีครบเครื่อง <laughs> โซนนี้เป็นของเล่นเด็กน้อยทั้งนั้นโซน โซนนี้ก็คือ โอ้ สองโซนของเล่นเด็กน้อยพี่น้อง มีครบเครื่องเข้ามานี่ บ่จำเป็นต้องไปไกลพี่น้อง ร้านเพิ่นเปิดใหม่ เพิ่นสร้างแป๊บเดียวพี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นหยังนี่ โอ้ หน้ากาก โอ้ อันเชื่อม เชื่อมเหล็ก หน้ากากเชื่อมเหล็ก โซนนี้เป็นกระเป๋าพี่น้อง อ๋อโต๊ะ ครบเครื่องเลย อืม ถุงเลือกเอาแบบไหนแบบไหนมีเบิดพี่น้อง อืม อืม โซน โอ้ มีเป่า
ซาที่สมจิตเข้ามาก็ถือว่าหลายพอสมควร อันชนิดอุปกรณ์เครื่องขายอยู่ในร้านนี่ แต่สมจิตก็เลาะฮอดบ่เบิดพี่น้อง มันกว้างเกิน เลาะทุกซอกทุกมุม โอ้โห บ่ได้น้อย มีหลายอันพันชิ้นอีหลี ก็มื้อนี้ก็มาเลาะเอาพอประมาณพี่น้อง มื้อหน้าจั่งมาเลาะใหม่
ครบเครื่องเลยมานี่จบทีเดียวพี่น้อง มื้อนี้สมจิตก็มาเบิ่งเป็นครั้งแรก เห็นเขาเจ้าว่าเพื่อร้านเปิดใหม่ก็เลยมาเบิ่งมาชม เพื่อมีสินค้าน่าสนใจ ดอกไม้เครื่องประดับพี่น้องนี่ก็ได้ ผลไม้อย่างพี่น้อง คักขนาดเฮ็ดคือขนาด
มาวันนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรเนาะพี่น้อง สมจิตก็ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อุปกรณ์เครื่องใช้วันหน้าจั่งมาลุยมาหาซอกซื้อซอกหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สมจิต อ่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวสมจิต อ่า สุดท้ายนี้ขอกราบคำว่าสบายดี